สิบสิบสถานีสิบที่ เอาอันเนี้ยเนี่ย สิบเดือนอันนี้สิบเดือนโอ้อันนี้ห้าปีแล้วนี่หว่า สิบเดือน เอาสิบเดือน
สิบที่เที่ยวสระแก้วเมืองชายแดนเยี่ยมชมโบราณสถาน มีความพาด้วยประจำเยี่ยมชมโบราณสถานเมื่อติดชายแดนฝั่งกัมพูชา
อ่าอันนี้สระแก้ว
กับจังหวัดสระแก้วที่มีเรื่องราวน่าสนใจและสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากกัน ที่แรก ปราสาทสะดอกก๊อกธมโบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดสระแก้วก่อหินทรายและศิลาแลงตามศิลปะเขมรแบบพังผสมลาวพวน
แล้วก็กลม มันอยู่ไหน เออเนี่ยตะล็อกก๊อกทม
มีการค้นพบศิลาจารึกสองหลังจารึกด้วยอักษรขอมโบราณเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกอายุการสร้างปราสาทสะดอกก๊อกธมว่าเป็นเทวสถานสร้างขึ้นเทวสถานของพระศิวะ
ฉันจะหาเฉพาะสถานที่ที่ว่า ที่ว่ามันน่ากลัวน่ากลัวแบบ เฮี้ยนๆน่ะ
ปัจจุบันศิลาจารึกได้รับการเก็บไว้ที่
อืม
ลองพิมพ์ไปว่า
หอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร
สถานที่ที่สระแก้วที่ไหนเฮี้ยนๆนั่นน่ะ
ปราสาทเขาน้อยสีชมพู เป็นปราสาทก่ออิฐไม่ผสมปูนสามหลังมีปรางทิศเหนือ
เดี๋ยวจะดูดูที่มันแนะนำก่อน
เออ
ปรางองค์กลางและวิหารทิศใต้ปัจจุบันเหลือเพียงปรางองค์กลาง
ตัวนี้อันที่สอง
ส่วนปรางทิศเหนือและวิหารทิศใต้เหลือเพียงฐาน มีการค้นพบโบราณวัตถุหลายชิ้น
คนสมัยก่อนแม่งสร้างโคตรทนเลย
และค้นพบแผ่นจารึกบ่งบอกอายุการสร้างปราสาท
เก่งเก่ง
เรียกว่าจารึกเขาน้อย ทับหลังหินทรายแบบสมโบไพลินอายุประมาณพุทธ
สมัยนี้แค่ยี่สิบกว่าปีก็สามสิบปีก็ร่วงแล้ว
เออ
ศตวรรษที่ สิบสอง ซึ่งเป็นศิลาจารึกที่ระบุรัชกาลเก่าที่สุดใน
คนนี้แม่งกี่ร้อยปี
สมัยก่อน
ประเทศ ปัจจุบันเก็บรักษาและตั้งแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดปราจีนบุรี อุทยานแห่งชาติปางสีดาครอบคลุมพื้นที่อำเภอ
อันนี้ปางสีดา
อ่าน
ตาพระยา
ปางสีดา
อยู่
อำเภอวัฒนานคร
เคยไปใกล้ดวง
อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว และอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี มีสภาพป่าอุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด และเป็นแหล่งผีเสื้อมากกว่า สี่ร้อย ชนิด ทำให้ได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองผีเสื้อแห่งป่าตะวันออก อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอุทยาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกปางสีดา น้ำตกผาตะเคียน และน้ำตกทับซุง น้ำตกปางสีดา แหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติปางสีดา เป็นน้ำตกผาหินสามชั้นสูงประมาณ สิบ เมตร มีน้ำไหลให้ตลอดปี ฤดูการท่องเที่ยวของน้ำตกปางสีดาจะอยู่ในช่วงฤดูฝน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกรกฎาคม เนื่องจากในฤดูอื่นนะคะมีน้ำน้อยไม่เหมาะแก่การท่องเที่ยว วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ ภูเขาหินปูนดึกดำบรรพ์อายุราวสองพันสี่ร้อยปี
เขาชะกัน
เขาต้องการแค่นี้เอง
ถ้ำแบบ
เนี่ยทำเขาชะกัน
สองแห่ง แต่ถ้ำที่ได้รับความนิยมและเปิดให้เข้าชมคือถ้ำทะลุภายในประดิษฐานพระพุทธรูปรอยพระพุทธบาทจำลอง
เขาต้องการอยู่แค่นี้
ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และสามารถขึ้นไปยังจุดชมวิวเพื่อชมทัศนียภาพของอำเภอเขาฉกรรจ์ได้ และประสบการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากน้ำกัดเซาะเนื่องโดยดิน
ลาลุลาลุ
อ๋อแล้วรู้ก็ผ่านเนี่ย
แดง เมื่อถูกลมกัดเซาะจึงมีลักษณะเป็นรูปร่างต่างๆทรงคล้ายกำแพงเมืองหรือหน้าผา
นะ
กิจกรรมท่องเที่ยวในลานนี้ได้แก่ ปั่นจักรยาน นั่งรถแต๊กชมลาลูเรียนรู้วิธีการทำนาทำไร่ขิง สกายวอล์กวัดเขาสิงโต จุดชมวิวเมืองสระแก้วแบบสามร้อยหกสิบองศา
ไกวอล์ก เขาสิงโต
ซึ่งเป็นสกายวอล์กแห่งแรกของภาคตะวัน
เอาเหรอ
เนี่ย
ออก โดยด้านล่างนะคะมีถ้ำวังนาคา และด้านบนยอดเขานะคะมีรอยพระพุทธบาท
มีวังนาคาด้วยนะ
อุทยานแห่งชาติตาพระยา มี
พญานาคมันจะเข้มาเขมรได้ไงวะ
อุทยานแห่งชาติตาพระยา
ตะวันออก เป็นกำแพงธรรมชาติกั้นชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา
อุทยานแห่งชาติตาพระยา
เออ
อีกทั้งยังมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์สามารถไปเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติได้ จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจคือ จุดชมวิวเทือกเขาพนมดงรัก สามารถมองเห็นเทือกเขาพนมและเทือกเขาดินแดงรองและจุดชมวิวผาแดง
พนมดงรักเอาอยู่ที่นี่เองเหรอวะ เคยได้ยินแต่ในตอนทัศน์ตอนทัศน์
พนมดงรักมันอยู่ไอ้
ตลาดเมืองหรือตลาดชายแดนบ้านคลองลึก
ศรีเกต
ตลาดค้าปลีกและส่งที่อยู่ใกล้กับด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญประเทศและปอยเปตประเทศกัมพูชา เป็นตลาดค้าชายแดนภาคตะวันออกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ศาลหลักเมืองสระแก้ว ตั้งอยู่ในเขต
ตอนรักเนี่ย
เออผู้ใหญ่น้องแก
ชายกาญจนาภิเษกเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสระแก้ว
ส่งเรื่อง
โดยเสาหลักเมืองสระแก้วนะคะอยู่ในปรางวัดใหญ่ตรงกลาง
ส่งหมายยังให้ไปงานแต่งลูกไอ้แสนน่ะ
นักท่องเที่ยวและชาว
เอาละเดี๋ยวว่า
ส่งหมายยัง
สระแก้วนะคะ ต่างนำมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไม่เห็นเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่เที่ยวสระแก้วเมืองชายแดนเลียบชมโบราณสถานใครเคยไปที่ไหนมาแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะ
วันที่สามสิบมั้ง
ถ้าชื่นชอบ
อะไรนะเอาอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
สถานที่อะไรนะ
ลูกไอ้แสนมันแต่งงานอ๋อสถานที่เฮี้ยนเฮียนที่สระแก้ว
สถานที่เฮี้ยนเฮี้ยนสระแก้ว
เออเราต้องหาแบบนี้
หลวงพ่อเอา อะไรวะ
สระแก้วหรือบุรีรัมย์ก็ได้
เอาพูดสระแก้วก่อนเพราะเดี๋ยวผ่าน สถานที่เฮี้ยนติดอันดับสระแก้ว เอาอะไรวะ อะไรขึ้น สถานที่เฮี้ยนติดอันดับสระแก้ว
เอาเฮียนเฮียนเนี่ย มันไม่รู้เรื่องไอ้อิสเลียไอ้ไอ้ยูทูบไอ้อะไร
เรื่องหลอนจังหวัดสระแก้วเขาช่องตะโก ติดอันดับ
เออนั่นแหละที่ที่เดียวแหละ
เอาเฮ้ยนี่มันจะยูเทิร์นไปไหนกันเนี่ย เฮ้ยรถยูเทิร์นเยอะวะ
เอ้าไฟเขียวหรอวะ
เสากลางป่ากลางบ้านสระแก้ว
เอออะไร
หลอน special นี่ง่ายบานเลย
เออนั่นแหละผีเขมรเนี่ยตัวดีชอบ
วัง วังเอ่อวังวนสยอง เขาช่องตะโก
เออนั่นแหละวังวนเขาเรียกวังวน
ชายผีเขมรจังหวัดสระแก้ว สองผู้ เสาอะไรใหม่บ้านพักผีเขมรเอ้ย จังหวัดสระแก้ว
ของพวกนี้ต้องระวังนะพวกเขมรเนี่ย มันเป็นเพื่อมนต์ดำทั้งนั้นแหละ
วังวนสยองช่องตะโก
ต้องใช้เบี้ยแก้เอาไว้
โอ้วานเลยด้วยเนี่ย
ช่องตะโกดีสุดแล้ว อะไรวะ ไอ้ช่องตะโกมันวังวนอยู่แล้ว เรามาสายเขมรเราต้อง เอาอะไรมาแก้ไว้ เกี่ยวเอาของพระเอามาแก้ เพราะมันเป็นเขมร เออมึงวิ่งอย่างนี้แล้วกูจะทำไงวะเนี่ย เอา
ดูดูเห็นดูกระแสแบบวานเนี่ย
เออ
ไอ้บอกเนี่ย
มันตีกันน่ะเหรอ
มันตีกันอยู่ทางหน้าบ้านในวัสดุก่อสร้างอ่ะ
เออ ไอ
ที่ที่งาน
ไอแก่งหางแมว
เออ งานเอออะไรเออจัดจัดอีงานแต่งอ่ะจัดอีเวนต์งานแต่งอ่ะมันจะมันจะเลี้ยวเข้า มันจะชิดซ้ายให้ แซงไม่ขึ้นแล้ว ดูเราด่ามัน
มึงด่ามันหรอกแต่เพียงแค่บอกว่า มึงขับรถแบบนี้แล้วกูจะไปยังไง
ก็ตีกันไอ้นั่นขวางบอกขับรถเลนกลางเลยแซงก็แซงไม่ได้
ไอ้รถสิบล้อใช่ไหม
เอ่อรถบรรทุกรถจัดจัดงานงานขันหมากอ่ะ
เออ
เออจัดรถอีเวนต์อ่ะ มันบอกมันขับ
เออมัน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 คนมาจัดงานไอ้รถกระบะใช่ไหม
เออมาสองคัน
แล้วรถสิบล้อมันเป็นของคนแถวนั้น
เออเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง
เออ แล้วไอ้คนไหนมันที่บอกว่ามันผ่ากลาง
ไอ้คนจัดงาน
อ๋อไอ้คนจัดงานไอ้คน
มันขับมันขับรถช้าเหมือนกับมันหลงทางอ่ะ มันหาทางอยู่อ่ะ แต่มันขับเลนกลางไงไอ้นั่นก็แซงไม่ได้ตำรวจตามมา
แล้วไปขับเลนกลางทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันมันตามมาตั้งหลายกิโล พอมันแซงได้ปุ๊บก็เลยเหยียบไปแล้วไปเจอไปไปบ้านมันอ่ะไปไปดักอยู่บ้าน <laughs> บ้านอยู่หน้าพอดี
เออไม่ความจริงแล้วไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนที่จัดงานน่ะ
อืม
มันก็ผิดนะ
มันผิดตั้งติดติดพรบจราจรไอ้นั่นผิดไปต่อยเขา
เออ
ตบหน้าเขา
เขาเรียกฟ้าดินเขาลงโทษอ่ะต่อยก็ถูกเขาละ ถ้ามึงมึงไม่ความจริงแล้วมันต้องทำแต้มการใบขับขี่ด้วยนะ เพราะขับผ่ากลางไอ้เลนกลางอ่ะ เขาเรียกไม่มีมารยาท เออ ฉันอยากจะรู้นะฉันจะฉันจะทำคอนเทนต์อยู่เนี่ย ฉันจะถามว่าไอ้อุยกูมึงไปวุ่นวายอะไรกับมัน
มันไปวุ่นวายประเทศไทย
ไปวุ่นวายไปวุ่นวายอะไรกับอุยกู
ไม่ประเทศไทยส่งกลับไปก็ดีอยู่แล้วก็มันมาจากประเทศนั้น
ก็ถูกไง ไม่ เขาบอกว่าที่มันมีปัญหาฝ่ายค้านน่ะมัน เป็นคนโวยวาย ส่งเขากลับเอ้า ก็พ่อแม่มันอยู่นั่นมึงให้ส่งกลับเอ้า
ใช่
ฉันก็อยากจะฉันจะทำคอนเทนต์เหมือนไอ้ ไอ้วาทิตอ่ะ ถามว่าอ้าว ถ้าคุณไม่ให้ส่งกลับคุณจะให้ไปอยู่บ้านคุณเป็นเป็นสถานที่
นักข่าวมาบอกแล้ว
เป็นคนทำอะไร ทำสวนเหรอ
เออ
ดูแลสวนให้คุณเหรอ
ก็บ้านเขาอยู่นั่นแค่ส่งไปไหนแล้วประเทศอื่นก็ไม่มีใครยื่นข้อเสนอมาว่าให้ส่งไป
เออ
แต่แต่จะให้ประเทศไทยเลี้ยงไว้
มันก็ยังมันมัน เออเลี้ยงได้ไงอะก่อนแล้วจะมีภาระทำไมอะ ไม่แล้วไอ้กรณีเนี้ย ฉันฉันฉันเห็นด้วยกับรัฐบาล
อืม
อ้าวสสคนไหนบอกไม่ให้กลับบ้านก็เอาไปเป็นพ่อบ้านบ้านมันแล้วกันใช่ไหมเออ มึงมายุ่งอะไรกับเขาอะ มึงจะเอางบเครื่องบินไป ไปดูแลบ้านเขาไปไปเยี่ยมบ้านเขา มึงมีเกี่ยวอะไรอ่ะมันเป็นผู้ต้องหา โอ้
หลบหนีเข้าเมืองก็ส่งกลับ
เออ ก็เขาเป็นผู้ต้องหา เขาเป็นผู้ต้องหามึงมาเกี่ยวอะไรกับเขาอะ กูอยากจะรู้เกินเนี่ย
พระนครศรีอยุธยา อันนี้คนก็แชร์กันแล้วก็บางคนก็
นี่เวลาคนเขาเจ็บป่วยไข้โดนระเบิดตายเนี่ย
สงสารอ่ะเมื่อวานนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุทัย
คนไทยไอ้ นักการเมืองมันต้องเข้าไปเยี่ยมบ้านเขา
เห็นบอกว่าไปตรวจเข้าไปตรวจความเรียบร้อย ภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งก็เป็นผับนั่นแหละค่ะแล้วพอตรวจอะไรเสร็จปุ๊บเห็นบอกพี่ตำรวจท่านนี้เป็นสารวัตรนะคะ
ตำรวจขึ้นไปร้องเพลงบนผับ
ปิดไมค์ซะหน่อยคือไม่ไม่เจออะไรผิดกฎหมายนะ
เขาก็ได้อยู่
<laughs> โดนเด้ง
เขาก็เลยแบบอ่ะจับไมค์ซะหน่อยโชว์
เอ้า
ปฏิบัติหน้าที่
ลูกคอร้องเพลงซะหน่อย
อ๋อก็
ค้าในร้าน
ก็
ก็ไปตรวจเขา
ออกไปให้ด้วย
ไปตรวจเขา
ไม่มันมันก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ คือเราเราเราไปให้ความบันเทิงด้วยอ่ะไม่เครียดอ่ะ
โดน เด้งไปแล้ว
ไม่กรณีเนี้ยมันจะชื่นชมเขานะ เขาอาจจะเป็นชอบชอบร้องเพลง แต่ว่าเหมือนมันเหมือนคล้ายๆว่า มึงเข้าไปแต่มันสร้างความบันเทิงไง อ้าวงั้นงั้นงั้นไอ้นี่ก็ผิดดิไอ้ที่ว่าดูแลจราจรแล้วก็เต้นอ่ะ เต้นแล้วโบกอ่ะ พวกนี้มันมัน พวกเนี้ย
รอ
มันแบ่งแยกแยะอะไรไม่เป็น
เขาก็กลัวต่อไปตำรวจใส่ชุดเครื่องแบบเข้าไปแล้วไปร้องเพลงกัน
ไม่ใช่อันนี้เข้าไปจับแล้วต้องดูแลความ เขาเรียก ไม่ให้เครียดอ่ะ ไอ้พวกนี้มันแยกแยะไม่เป็น จริง แต่เขาน่าจะอยากร้องเพลงอะเนาะชอบอ่ะ แล้วไอ้ไอ้พวกโลกสวยมันเยอะ แยกแยะไม่เป็น เขาจะมีตำรวจแบบ
เพลงของเรา
เขาเรียกตำรวจอะไรฮะที่ว่าออกตามบ้านอาสาอะไรนะ
มวลชน
เออแล้วแล้วเพื่ออะไรก็นี่เหมือนกันเลย แล้วพอเราตรวจปุ๊บแล้วเราก็บอกด้วยว่าอย่าทำผิดกฎหมายกันนะอย่ายาเสพติดกันมานะมันก็โฆษณาได้สิ
อย่าบอกพี่ไม่ต้องบอกว่าอย่าเมาอย่าขับ
เออ มันไม่ได้ผิด
ไม่เจอ ไม่เจอของอะไรนะผิดกฎหมาย
อืม
หลังจากนั้นเองวันนี้เราไปที่ร้านดังกล่าวครับคุณผู้ชมอยู่
เออเขาบอกช่องสโกมันก่อสร้างอยู่ในหลวย
นะ
บริเวณริมถนนโรจนะ
ไอ้อะไรวะเนี่ย
ที่พระนครศรีอยุธยาไปเจอคุณฟลุ๊กเป็นผู้จัดการร้าน
น่าเกลียดชิบหายมันทำอะไรของมึงวะเนี่ย
ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นร้านของผมจริงๆ
น่าเกลียด
เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายเดินเข้ามาตรวจตราความเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นไปบนเวทีเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าในร้าน
ถูก
ทราบว่านี่เหตุการณ์อ๋อนี่ไงร้านนี้ แล้วบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกคือขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่ประชาสัมพันธ์หน่อย
ถือไมค์เลย
ถือไมค์เลย
ก็ถูกไง
อ๋อถือไมค์มาคุย
ถือไมค์มาคุยเปิด
อ่า
ไม่ผิดหรอกเนี่ย
ประชาสัมพันธ์ตอนเขาคุยหน่อย
อะไร
ทางด้านของสปรายนี้บอกว่านี่น้องๆรู้ไหม
ค่ะ
มาผับตั้งกี่โมง
อ่า
รู้ใช่ไหม
เอออย่างประชาสัมพันธ์เนี่ย
แล้วถ้าออกไปเมาอย่าขับนะ ตามกฎหมายกำหนดคือ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ห้ามเกิน
อ่า
ที่ไม่อยากเจอน้องที่โรงพัก ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ก็เท่านั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
ไม่เกี่ยวกับบอกว่าคนมันโลกสวย
แล้วหลังจากนั้นเขาบอกเพื่อสร้างมิตรสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ
ครับเพราะตอนนั้นเขาบอกตำรวจขึ้นมาทำไมอ่ะ
อืม
เขากำลังสนุกสนานกันอยู่เลยอ่ะขอเพลงซะหน่อยก็แล้วกันหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อลดสถานการณ์ตึงเครียดลองฟังเสียงผู้จัดการร้านดูฮะ
โอ้ยยายกบวันนี้ได้ขับรถช่วงกลางวันด้วยฮะ
น่าจะเพิ่งมาครับ แล้วเขาก็มาตรวจร้านตามปกตินะครับ เขาขึ้นไปตรวจร้านแล้วเขาก็ ขึ้นไปประชาสัมพันธ์แจ้งว่า
ถูก
ลูกค้าทุกคนนะครับ
ต้องย้ายนายอ่ะต้องร้องเรียนนายว่านายย้าย
ดื่มเหล้าถ้าเมาแล้วก็ ไม่ขับนะครับเหมือนลูกค้าเขาจะไม่ค่อยได้ฟังนะครับเขาบอกถ้าอย่างนั้นเรามา
ย้ายโดยไม่เป็นธรรมอ่ะ นายโดย
ขอร้องเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ขอร้องเพลงเพลงหนึ่งซึ่งวงเขาเล่นให้ไม่ได้ แล้วเขาก็ เล่นหนึ่งก็หนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ พอนักร้องเขาให้ร้องหนึ่งก็หนึ่งตำรวจเขามาร้องนิดเดียวครับแล้วก็
อืม
ฮะ
กลับ ถ้าสนใจครับ
อะไร
แล้วก็ไม่เขาเหมือนลูกค้าเป็นคนบอกให้ร้องครับ แต่ตำรวจเขาก็มาตรวจตามปกตินะครับ
อะไร
แล้วก็ไม่ได้กินเหล้าด้วย
อ๋อ
อะไร
มีใครยื่นเหล้าให้มีก็จับกินครับเขาไม่ได้ดื่ม
อ๋อ
เออ
ค่ะแล้ววันนี้เจ้าตัวให้หลักฐานมาด้วยทางร้านนะคะบอกว่าพี่
จิ้มดิจิ้มดิปะโถพอหันไปจิ้มแล้วจนแหกโค้ง ให้คนขับรถมา จิ้ม แม่ คิดได้เว้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็จิ้มมือ
เออ ไม่จิ้มมาโคนต้นไม้อ่ะ
เปิดยังวะเนี่ยมันไม่ปิดไม่เปิดไฟวะ
เออว่ะ
มันเปิดไฟ
ประหยัดไฟขนาดนี้เหรอ
มันเปิดไฟป้ายแต่มันไม่เปิดมันเปิดร้านสายนะวะเนี่ย
ความจริงต้องเปิดตีห้านั่นน่ะ
อืมเอา
เช้าเช้าเนี่ยต้องเปิดอย่างนี้มันฟินกว่าเว้ย เนี่ยวันนั้นเราแยกนาน้อยที่มันมีปัญหาเนี่ยที่เรามีปัญหาเนี่ย ที่ไปมาจากลูกกูขำอ่ะ